สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อ Chicken Gun 666ครับ
Chicken Gun อะไรนะคะ
Chicken Gun 666ครับ
โอ้โห จริงดิ
และตอนนี้ก็นี่นะครับ เยเซเรียลแต่ว่านี่ครับนี่
อ๋อ หนูสั่งมาจากไหนคะ
หนูสั่งมาจากช่องเยเซเรียลนะครับตอนนี้
อ๋อเหรอ
รอวันนี้ผมสั่ง
ใครเป็นคนสั่งให้ ใครเป็นคนแชทไปคะ
มาแค่
แล้วใครเป็นคนเริ่มต้นคะ
หนูค่ะ
มีอะไรจะรีวิวคุณผู้ชมอีกคะ
มีช่องครับ
ช่องอะไรคะ บอกคุณผู้ชมหน่อยช่องชื่อช่องว่าอะไรคะ
เอ้ยไม่ใช่ดีมีกลุ่มครับ
กลุ่มอะไรอะลูก
ชื่อกลุ่มว่า Chicken Gun Thailand ครับ มีกลุ่มใครอยากสมัครกลุ่มสมัครได้นะครับ
อ๋อฮะครับ
ไปโพสต์มีมตลกตลกคลายเครียดได้นะครับ หรือไม่ก็โพสต์ชวนเพื่อนเล่นได้ด้วยนะครับ
อ๋อ แล้วที่แขนคืออะไรอะ
กลุ่มชื่อ Chicken Gun Thailand ครับ เป็น wristband ครับ แต่ไม่ใช่ wristband ของ Chicken Gun ครับ
อ๋อ
wristband ซื้อเอง
อ๋อไหนโชว์ดีๆดิอันที่หนูใส่อยู่ไซส์อะไรคะ
นี่นะคะ ไซส์ S ครับ
อ๋อเหรอคะ ตัวเท่าไหร่คะ บอกราคาได้ไหมคะ เผื่อมีคนอยากซื้อตาม
ราคา 260 บาท บวกค่าส่ง 35 บาท กลายเป็น 295 บาทครับ
อ๋อ เอายืนนิ่งๆให้คุณผู้ชมดูเสื้อดีๆหน่อยค่ะ เถิบมานิดนึงค่ะ โอ้โห เสื้อ Chicken Gun มันเป็นอย่างนี้นี่เองใช่
Chicken Gun 666
อ๋อเหรอคะ มันมาจากเกมเหรอคะ หรือว่ามันเป็นอะไรคะ
มาจากช่องเยเชเยี่ยวครับ เกม Chicken Gun
มีอะไรอยากคุยกับคุณผู้ชมไหมคะ มีอะไรอยากคุยกับคุณผู้ชมไหมคะ
แค่นี้นะครับ
บอกเพื่อนๆอีกทีนึงว่าถ้าใครสนใจสั่งเสื้อ สั่งได้ที่ช่องทางไหนนะ
ใครสนใจใส่เสื้อสามารถสั่งได้ที่เพจของช่องเยเซเลียนะครับ ถ้าอยากสั่งสามารถ add เพื่อนได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ